ค่ะสำหรับใบนี้นะคะจะเป็นรุ่นสองพับนะคะ ตัวหูเขาตรงนี้จะเป็นรุ่นหูใหญ่นะคะ ด้านหลังเขาก็จะมีช่องเป็นช่องซิปให้อีกหนึ่งช่องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ ด้านในของใบนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวหนังเขาจะเป็นหนังแบบหนังด้านๆนิดนึงนะคะ ไม่ใช่หนังเงานะ แล้วก็มีช่องใส่บัตรให้ฝั่งนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ช่องนะคะ ฝั่งนี้ก็ใส่บัตรได้สามช่อง แล้วก็ใส่รูปได้ช่องหนึ่ง ส่วนด้านข้างของเขาตรงนี้นะคะ ก็จะมีช่องใส่ได้อีกนะคะ ใส่บัตรใส่อะไรได้อีกนะคะ ส่วนช่องด้านข้างของเขาตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถใส่แบงค์พันยาวได้นะคะ พอดีนุ่นไม่ได้เอามาเลยไม่ได้รีวิวการใส่แบงค์พันนะคะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ส่วนด้านข้างด้านหลังของเขานะคะ ที่เป็นช่องซิปใส่เศษเหรียญนะ เขาก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านในเขาก็จะเป็นสีเขียวนะ เป็นผ้าสีเขียวแบบนี้เลย ก็ไม่มีอะไรนะคะ รุ่นนี้ก็มีอยู่แค่นี้ เดี๋ยวนุ่นวัดขนาดของใบนี้ให้นะคะ สักครู่นะคะ ขนาดของใบนี้นะคะ ความยาวเขาประมาณห้านิ้วนะ แล้วก็ความสูงเขาประมาณสามนิ้วครึ่งนะคะ ส่วนความหนาของเขา ความหนาของเขาประมาณนิ้วนิ้วขวาๆนะคะ เกือบเกือบนิ้วครึ่งนะ นี่นะคะ ตามรูปนะคะ ก็ใบนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีแค่นี้นะ ใครสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ